ขั้นตอนการร่างภาพมะเขือเทศ เราจะวางตำแหน่งของแต่ละลูกคร่าวๆไปก่อน จากนั้นถึงค่อยมาใส่รายละเอียด บางลูกก็เป็นทรงกลม บางลูกก็จะเป็นวงรี มาสังเกตรูปทรง เราก็จะมาลงสีกันเลย ระบายสีอ่อนลงไปก่อน เราจะต้องเว้นส่วน ที่เป็นจุดสว่างสุด เอาไว้ด้วย แล้วก็คั่ว แตะคั่วลงไปเลยนะคะตอนนี้ ในขณะที่สียังเปียกอยู่ เราระบายไปแบบ เปียกบนแห้ง ถึงค่อยเพิ่ม สีแดงลงไป แล้วก็ผลต่อไป ลูกต่อไป ใส่ขั้วลงไปเลย แตะขั้วลงไป ต่อไปก็ สีจะอ่อนลงเรื่อยๆ ตามระยะ ของ ของลูกที่ห่างออกไป แต่ละลูกที่ห่างออกไป ในส่วนของเงา ก็ใช้สีสีของตัว ตัวของ มะเขือเทศค่ะ แล้วเราก็ต้องเบรกเขานิดนึง ใช้สีคู่ เช่นเอาสีน้ำเงินใส่ในสีส้มนิดนึง เราจะไม่ใช้สีสดมาระบายเป็นเงา แต่ก็ไม่ใช้สีดำนะ เพราะว่าจะทำให้ภาพดูมันแข็งกระด้าง วางไปคร่าวๆก่อนนะ เงาของ ของผ้าที่มะเขือเทศวางอยู่ ผ้าจะมีรอยพับ รอยม้วน เราปล่อยเขาให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อจะมาเก็บรายละเอียด เน้นรายละเอียดของ แต่ละผล อย่างเช่น โดยเฉพาะระยะหน้าของตัวนี้ ที่อยู่ระยะหน้า อันนี้ที่อยู่ระยะหลัง เราก็จะไม่ค่อยเน้นมาก